ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง jumnong farm นะครับ ครับสำหรับท่านผู้ชมที่มีต้นฝรั่งที่มันขึ้นเองตามธรรมชาติแบบนี้นะครับ นี่ครับ ท่านผู้ชมอย่าตัดมันทิ้งนะครับเสียดายครับท่านผู้ชมมันมีค่านะครับ นี่ครับ มันแตกแขนงอยู่ข้างล่างครับท่านผู้ชม เราสามารถที่จะเปลี่ยนยอดฝรั่ง ที่ขึ้นเองธรรมชาติแบบนี้นะครับให้เป็นยอดพันธุ์ดีได้ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูวิธีการทำเลยนะครับ เดี๋ยวผมต้องตัดต้นทิ้งก่อน ก่อนครับท่านผู้ชม วิธีตัดต้นไม้ที่ถูกวิธีนะครับท่านผู้ชม เราต้องตัด ข้างล่างก่อนนะครับ แล้วค่อยตัดข้างบนครับผม ครับจากนั้นท่านผู้ชมก็เลือกเอากิ่งที่เราจะเสียบยอดนะครับ ว่าเราต้องการเอากี่ยอด ผมต้องการเอาแค่ สามพัน นะครับคือจะเสียบ เป็นกิมจูต้นหนึ่งแล้วก็ฝรั่งแตงโม ต้นหนึ่งแล้วก็ ฝรั่ง ซุยหมี่ต้นหนึ่งนะครับ อ่าครับอันนี้ก็ได้สามต้นนะครับไว้สามต้น ท่านผู้ชมดูนะครับ ครับส่วนอุปกรณ์ในการเสียบยอดนะครับท่านผู้ชม ก็มีนะครับหนึ่งเป็นมีดเสียบยอดนะครับ อันนี้ทำจากใบเลื่อยตัดเหล็กนะครับ แล้วก็ ด้ามมันใช้ ท่อ ท่อน้ำพลาสติกใสนะครับมาทำด้าม อันนี้จับ ถนัดมือดีนะครับท่านผู้ชม อันนี้เป็น มรดกตกทอดจากพ่อตานะครับผมไม่ได้ทำเอง สองเป็นเชือกฟางนะครับ สามเป็นเทปพันกิ่งนะครับ สี่เป็น พาราฟิล์มนะครับ ที่ผมเลือกใช้พาราฟิล์มในการเสียบยอดนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า มันสะดวกสำหรับผมนะครับท่านผู้ชม คือ พาราฟิล์มนี่เวลาเราเสียบยอดเสร็จเราพันกิ่งเสร็จนี่ พอยอดพันธุ์ดีมันเจริญเติบโตนะครับ มันจะแทงทะลุพาราฟิล์มขึ้นมาเลย เราไม่ต้องมาคอยเช็ค หรือคอยดูนะครับ เหมือน ที่เราใช้ เทปพันกิ่งตามธรรมดาครับ เทปใสธรรมดา ที่ขายตามท้องตลาดนะครับ แบบนั้นเวลา เอ่อ ยอดพันธุ์ดีมันจะ แทงขึ้นมา หรือมันเจริญเติบโตขึ้นมา ท่านผู้ชมต้องคอยเอามีดนะครับ ไปคอยสะกิดให้มันเป็นรู ให้ยอดพันธุ์ดีมันแทงทะลุผ่านเทปใสขึ้นมาได้ ส่วนพาราฟิล์มที่ผมใช้นะครับ ผมก็สั่งซื้อในอินเทอร์เน็ตนะครับ อันนี้สั่งมานานแล้ว ผมไม่แน่ใจว่า สั่งมาจากเว็บไหน ท่านผู้ชมลอง search ดูใน Google นะครับ ท่านผู้ชมจะลองใช้ ผมว่ามันค่อนข้าง สะดวกและก็ดีสำหรับผมนะครับ เดี๋ยวจะมาดูวิธีเสียบนะครับ ครับ ต้นนี้ผมจะใช้ เป็น พันธุ์ ซุยหมี่นะครับ เวลาท่านผู้ชมเสียบ ถ้าเรากลัวเรางงว่ายอดไหนเป็นพันธุ์ไหนให้ท่านผู้ชม เขียนชื่อไว้นะครับ ชื่อแบบนี้นะครับ เขียนไว้ที่ใบมัน เราจะจำได้นะครับ ท่านผู้ชมต้องปลิยอดออกก่อนนะครับ โทษทีครับ ท่านผู้ชมต้อง ปลิใบออกให้หมดก่อนนะครับ ครับ ให้ท่านผู้ชมใช้ยอด แบบนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้ จากนั้นตัด ต้นแม่ทิ้งก่อนนะครับ ก็ ฝานลงไปนะครับ เสียบลงไปครับท่านผู้ชมให้ยอด มัน ยอดพันธุ์ดีนะครับมันติด มันอยู่ ด้านข้างของ ข้างใดข้างหนึ่งของลำต้นนะครับ นี่นะครับ ครับจากนั้นท่านผู้ชมก็ เอาเชือกฟาง พันก่อนครับให้แน่น จากนั้นเอาเทป พันนะครับท่านผู้ชม พันให้แน่นนะครับ แล้วก็พันลงล่างนะครับท่านผู้ชม จากนั้นแกะพาราฟิล์มนะครับท่านผู้ชม เสร็จเรียบร้อยครับท่านผู้ชม ทีนี้เราก็ติด ป้ายไว้นะครับ ติดแท็กไว้ ว่าเราจะได้จำได้นะครับว่า เป็นพันธุ์อะไรครับ ตัวนี้เป็น ซุยหมีนะครับ อีกต้นหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็น จะเสียบเป็นฝรั่งแตงโมนะครับท่านผู้ชม ครับตัวนี้ผมจะเปลี่ยนเป็น กิมจูนะครับท่านผู้ชม เสร็จแล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับ ทีนี้เราก็จะได้ ฝรั่ง สามสายพันธุ์นะครับ อยู่ใน ต้นเดียวนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาดู ฝรั่งต้นอื่นนะครับ ที่ผมเสียบยอดไว้นะครับต้นนี้ต้นตอมันเป็น ฝรั่งขี้นกนะครับ มันขึ้นข้างบ้าน ผมเอา ยอด ฝรั่งกิมจูมาเสียบไว้นะครับ นี่ครับท่านผู้ชมมันติดแล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ฝรั่ง ซุยหมีนะครับ นี่ก็ติดยอดเลยครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นยอด ฝรั่งขี้นกเดิมนะครับ ตอนที่ผมเสียบสองยอดนี้มันยังไม่โตนะครับ เดี๋ยว คราวหน้าผมจะมาเสียบ ตัวนี้นะครับ จะเปลี่ยนเป็นฝรั่งแตงโมนะครับ เราก็จะได้ เป็น ฝรั่งต้นหนึ่งได้สามยอดนะครับท่านผู้ชม เราไม่ต้องตัดต้น มันทิ้งนะครับ ถ้าเรามี ฝรั่งขี้นกหรือฝรั่งมันขึ้นเองตามธรรมชาติครับ อยู่ที่บ้าน เราเสียบยอดเอานะครับ เราจะได้ระบบรากแก้วที่แข็งแรงนะครับท่านผู้ชม ครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชม อย่าลืมกดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ